สวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สู่คนนะครับผม วันนี้พาพี่น้องมา กลางคืนครับดึกๆดื่นๆเนี่ย <laughs> มาเลาะเบิ่งสวนป่าตอนกลางคืนครับเป็นยังไง ผมบ่เคยพาพี่น้องมาเบิ่งสวนป่ากลางคืนพอเถื่อนะครับเนาะ อยู่สวนปราสาทดาวเทียมคือเก่าล่ะครับ อยากถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนนึงว่ามันแจ้งบ่มันเห็นหุงบ่นะครับต้นไม้อยู่จะได้แหน่ว่าเหมือนกันนะครับกลางคืนเป็นยังไง ย่างซุมื้อครับแต่ว่าบ่เคยได้ถ่ายทำวิดีโอครับบ่ได้ถ่ายทำคลิปไว้ให้พี่น้องเบิ่ง วันนี้ก็เลยมาลองเบิ่งนะครับว่ามันชัดเจนบ่ เห็นบางคนเขาไปไต่หนูนะครับไต่หนูไต่หยังก็เห็น เขาถ่ายทำกลางคืนได้ชัดเจนเขาเฮ็ดแบบใดก็เลยลองเบิ่งนะครับเนาะ อยู่สวนป่าวัฒนดาวเทียมครับผม อันนี้คือต้นม่วงครับต้นม่วงยังขึ้นอยู่ได้อยู่เนาะ ออกดอกออก ช่อแล้วครับนี่ม่วง ม่วงตัวนี้เป็นถาบกิ่งนะครับบ่ฮู้ว่าพันธุ์อิหยังอาจสิเป็นน้ำดอกไม้นะครับคือเป็นจำบ่ผิดนะครับ แต่มันมีหลายสายพันธุ์ครับสามสายพันธุ์อยู่นี่ เอ้ามีคนร่วมทางด้วยนี่ นี่คือไอ้เหมียว ไอ้เหมียวจอมซ่า ไป ต้นพร้าวคือสิบ่รอดนะครับตัดถิ่มหมดแล้ว ดวงกินหลายแห้งสู้ดวงบ่ได้ ป่าไม้กลางคืนเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย นี่ อยู่มันในความมืด ก็พอเห็นหุงอยู่ เอา พอหยังน้อเหมียวเอ้ย ไปเหมียวไปยัง ไอ้ตัวหนึ่งเด้ นี่ครับเป็นบรรยากาศในกลางคืนครับเนาะ คันใต้ไฟเอาหัวไฟใส่ หัวมือไหนแมวแล่น้ำก้นนะครับอีกตัวหนึ่งบ่เห็นนะครับมือนี้ มันเป็นสัตว์ที่ อยู่กับคนและอยู่กับป่าใดนะครับมักแห้งอยู่อยู่กับป่า ตะปุ่มตะปำบ่แม่นต้นงิ้วป่าเด้อครับนี่ต้นมะกอกป่าครับมะกอกป่าเดี๋ยวก็ได้กินหน่วยแล้วครับ อ่ะพาพี่น้องย่างมึงเลาะมึงมึงป่าย่างกลางคืนไปเจอแหน่เพิ่นเฮ็ดจังไดอยู่ เพิ่นก็อยู่ปกติของเพิ่นนะครับบ่มีปัญหากลางเว้นก็ใหญ่กลางคืนก็ใหญ่ เติบโตไปทั้งกลางเว้นทั้งกลางคืนบ่เคย บ่เคยเบี้ยวงานนะครับต้นไม้บ่เคยเบี้ยวงาน บ่เคยเบี้ยวงานบ่เคยเอาเปรียบนะครับต้นไม้ พาว่าเมืองกิ่งต้อนนะครับกิ่งต้อนไผ่โอ้กิ่งต้อนไผ่ <laughs> บักม่วงเบ้านะครับม่วงเบ้าใต้ ม่วงพันเบ้าใต้นะครับ อ่าสิมาต้อนอีกบ่ทันมีเวลานะครับนี่กิ่งข้างนี้ยังว่างหลายนะครับ เราเราต้องต้องต้องให้กิ่งต้อนเองนะครับเพราะว่ามันมี เอ้าหอยยังนอนนี่เนาะ ห้อยหนูครับพี่น้อง ห้อยหนูครับมากวด ขวดกินอย่างน้อนี่ผมปลูกโอ้ หมองนี่ผมปลูกมันครับพี่น้องปลูกมันไว้ หนูหรือหมาห้อยหนูนะผมว่านี่ ครับมากวดกินมันมันเป็นเป็นมันเลือดครับมันเลือด หรือมันบักพร้าวนี่แหละครับ ปลูกไว้ใต้ต้นไม้ เป็นกิ่งต้อนนะครับผมที่ต้อนขยายพันธุ์มะม่วงเบ้าไต่นะครับ ปีนี้ออกดอกปีแรกครับออกดอกปีแรกจะไปจะได้แน่มะม่วงกลางคืนนี่แหละกลางเว้นมีเวลาได้เบิ่ง อ่า ยังนอแมวครับคุณ คือสิบ่จับนะครับเนาะมึงมึงแล้ว โอ้จับอยู่ครับเห็นหน่วยน้อยๆครับเดี๋ยวจับอยู่ต้องรออีกหลายหลายหมื่นนะครับต้องมึง สองสามหน่วย ตอนนี้มดแดงมดแดงนะครับมดแดงกำลังมาเห็ดห้างคือกัน ทุกสิ่งทุกอย่างครับมีปลามีสัตว์มาอยู่มีหนูมีกระแตมีกระรอกนะครับมี สัตว์หลายๆชนิดมาอยู่ เอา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 เหมียวพ่อหนูแล้วผมว่าเนี่ย เหมียวพ่อหนู ห่องงเงางเงา ไปเหมียวไป กลางคืนนะครับเนาะฟ้ามึงต้นไม้กลางคืนเป็นยังไงมันอยู่คือเก่าบ่ มันบ่ได้จมได้หิวข้าวเลยครับพี่น้องบ่ได้จมหิวข้าวบ่ได้จมว่า เอามาเกลือแหนมาให้แน่เด้อบ่ได้ว่านะครับ ยิ่งนานวันยิ่งโตเพราะกกไม้หรือต้นไม้นี่เป็น อีหยังที่กินเวลานะครับเป็น ตัวที่กินเวลามากที่สุดคือต้นไม้ กินเวลาแบบใดครับกินเวลาแบบว่ายิ่งยิ่งเวลานานยิ่งโตยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่ขึ้นนี่ต้นพะยุงนะครับต้นพะยุงปลูกแซมติดกันเลยครับต้นกระบากต้นมะขามโมง ใส่ลายเหมียวข่อย ยามมือตะพอสวนนี่นะครับ ยามมือแรง กลางคืนก่อนผมสินอนก่อนสิกินข้าวนะครับทุ่มหนึ่งสองทุ่มออกมามึงสวน ยามมึงความเปลี่ยนแปลงก็บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะครับบางเทื่อก็มายามบ่วงหนูเนี่ยมื้อนี้ ใส่บ่วงมาอยู่แต่บ่ทันเห็นติดนะครับ บางหน้ายังขึ้นจะได้อยู่บางหน้าก็อยู่ปกติครับนี่ มีห้างมดแดงมาอยู่พร้อม ที่ต้อนไว้ต้อนไว้ครับ เดี๋ยวก็ได้ กิ่งพันธุ์ไปขยายพันธุ์หรือให้พี่น้องมีสายสายเขียวทุกท่านนะครับ ที่แวะมาเยี่ยมชมสวนวสันต์ดาวเทียม ให้ไปปลูกนะครับไปปลูก แมวหายจ่อยไปใส่น้อแมวไว้ โอ้ยยางส้มสวนป่ากลางคืนก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเงียบสงบ เงียบนิ่งแห้งนะครับนี่ มื้อนี้หนาวครับหนาวหนาวแห้งลมพัดตึงๆเลย โอ้ยดูมึงอีโมงเด้อพุ่น อีโมง บ้านผมเอิ้นอีโมงครับหรือว่าดวงจันทร์หรือว่าอีเกิ่งอีหยังก็ว่าไปนะครับแต่บ้านผมเอิ้นอีโมง มองนี่เป็นมุมจุดชมวิวอีโมงได้ดีแห้งนะครับ มากางเต็นท์ได้สบายๆนะครับมองนี่ ที่นี่ว่าสิพาแม่บ้านมารับลมหนาวอยู่ในกระท่อมน้อยนี่บ่ <laughs> กระท่อมน้อยกลางน้ำ ครับ ฟังเสียงไฟสีกันอีแอดอีแอดนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> เอ่อบรรยากาศค่ำๆยามมื้อแลงนี่ถ้าบ้านนอกมาเฮาเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าในเมืองในกรุงจักสิหลับไหลหรือบ่นะครับเป็นเมืองกรุงเมืองเมืองที่บ่หลับไหลตื่นตัวตลอด เมียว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  หนีไปไสน้อแมว สงสัยไล่หนูอยู่ครับย่างนำก้นบ่ทัน ไปตามภาษาเพิ่นล่ะครับ ต้นไม้เรียงแถวกันคือเก่าคือยามกลางเว็นล่ะครับพี่น้อง ยามเว็นจะได้กลางคืนจั่งซั้นล่ะแต่ว่ากลางคืนบรรยากาศมันสิวังเวงแหน่ คันคนบ่เคยมาก็ย้านนะครับย้านแต่ผมอยู่นี่ผมย่างทุกมื้อครับกลางคืนผมก็ย่างกลางเว็นก็ย่าง มาดูต้นไม้กลางคืนกับกลางวันมันต่างกันไหม แค่นั้นเองครับนี่กลางคืนก็คือเก่าอยู่หม้องเก่า ต้นประดู่ต้นนี้มันสิใหญ่บ่น้อนี่เนาะมันอยู่กับต้นนั้นน่ะเอา สี่ปีผ่านไปมันก็อยู่คือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวกันใหญ่ครับผมสิตัดต้นนี้ออก ตัดงาเอ่อต้นทำสาวออกแหน่จักหน่อยหนึ่ง มา อยากมาพามึงพามาพี่น้องมึงว่าสัตว์ยามกลางคืนในสวนนี่มีบ่ มีนกมีหนูมี หยังบ่นะครับ นำท่านเห็นนะครับ มามื้อนี้พ้อนกหลายหลายครับนกมันอยู่ นกเขาชวานกเขาน้อยนะครับอยู่ในต้นไม้ต้นสนนี่แหละ มื้อนี้มีบ่นะครับต้องเบิ่งกัน โอ้ยพี่บ้าเนาะมาถ่ายทอดมาถ่ายทอดถ่ายทำวิดีโอกลางคืนว่าซั่น เส้นหุงอยู่บ่พุ่นน่ะ ลองมึงนะครับเพื่อ ได้ไปไต่หนู ได้ถ่ายทำให้พี่น้องมึงว่าไต่หนูคืออิหยัง <laughs> มื้อนี้ก็ซ้ำมาไต่หนูแล้วครับมาเบิ่ง สภาพ สิ่งแวดล้อมนะครับอยู่ในสวนกลางคืนเฮ็ดได้อยู่ กลางคืนกลางเว็นเขาก็ใหญ่เติบโตไปทุกมื้อ โอ้โอ้โอ้ โอ้นี่ มาแล้ว ไอ้เหมียว เห็นยังมา ไปยัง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  บักม่วงครับบักม่วงอันนี้คือบักม่วง เอ่อน้ำโอ้ยบ่แม่น อ่าม่วงแก้วครับม่วงแก้ว ม่วงกินเมี่ยงกินสดกินสุกได้ เป็นดอกเป็นหน่วยคือกันครับสิจับบ่บ่ฮู้นะครับแต่ว่าน้ำมีนะครับน้ำมีปีนี้ น้ำบ่ทันแห้ง น่าสิจับนะครับรอแต่แสงแดดเดี๋ยวมื้อนี้ตัดฟังนี่เอาแสงแดดออก ให้มันถึกกิ่งม่วงๆนะครับ กิ่งตอนก็มีติดช่อก็มี กำลังออกไม้ก็มีครับผมนี่ช่อไม้ดอกไม้ คาดว่าสีอุดมสมบูรณ์นะครับปีนี้ นั่นกบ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  กบต้นจุ้มลง อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับเนาะ หลายๆช่อครับฝั่งนี้บ่เคยเป็นครับปีนี้เป็นครับผม สี่ปีห้าปีนะครับนี่มะม่วงแก้วขมิ้น อ่ะเดี๋ยวมาต้อนกิ่งไปขยายพันธุ์ไว้คือกันครับตอนนี้เริ่มต้นแล้วนะครับ เริ่มมีกิ่งต้อนมีเวลาว่างเฮ็ดกิ่งต้อนนะครับ ไปเมียว มื้อนี้บ่เห็นนกเด้อพี่น้องเด้อไปนอนไสน้อ บ่เห็นนกเอาย่างไป เสมอย่างผ่านสิวินปึ๊บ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 หรือมาเสมอผลบ่ครับมันเลยหาย โอ้ แม่นบ่ บ่แม่นผมบ่เคยทำลายมันนะครับบ่เคยเห็นมันเห็นแต่ขี้มันครับนี่ บ่เคยยิงบ่เคยตีมันครับแต่ว่า คนอื่นบ่เนี่ยโอ้เห็นครับนี่ หนูครับหนู นั่นเนี่ยไปแล้ว นี่นี่นี่ หนูครับนี่ หนูทองขาว พูดพูดพูด พูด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  แมวได้กินแล้วเด้อบัดนี้ เหมียว หนูทองขาวครับผมว่าแต่นกเออปล่อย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  <laughs> เมื่อก่อนเอาเกลียวข่อยเจ้านี่ไป อยู่สูงไงครับบ่ได้กิน มีคนมาขอนะครับขออ่ามาไต่หนูในสวนก็แล้วแต่นะครับผมบอกว่าหากินนะให้กิโลนะครับแต่อย่ายิงแมวผมก็พอว่าซั่น <laughs> เพราะว่าผมบอกว่าแมวผมเลี้ยงไว้ให้มันอยู่ในสวน นี่คือต้นยางแดงนะครับยางแดงยางนาแดง อืมสี่หาปีได้สำนีก็เอาครับไปไอ้เหมียวไปต่อ กันคนบ่เคยย่างกับเป็นตาย่านนะครับเนาะเป็นตาย่านน่ากลัวเพิ่นนะ บ่ย่านนะครับเพราะว่าผมอยู่นี่ชินแล้วนะครับ ผมอยู่นี่ประมาณยี่สิบปีนะครับหน้าพื้นนี่ยี่สิบกว่าปีมาแล้วแต่ว่าปลูกป่ามาหาปี แต่ก่อนเป็นทุ่งนาซื่อๆผมก็อยู่นี่แหล้วครับ บ่ได้ไปไส ปลูกป่ามาหาปีก็ อยู่แบบบรรยากาศเคยเห็นตามเคยเห็นนี่นะครับ เมียวเมียวเมียว บรรยากาศกลางคืนครับลมพัดตึงๆเลยนี่ ลมพัดต้นสนพัดวีวี เห็นอีโมงเห็นอีเกิ่งเห็นดวงจันทร์ นะครับ นั่นมึงบ่วงกับบ่ถึกเด้อพี่น้องบ่เห็นนี่ ใส่บ่วงไว้ ถ้าพี่น้องมายามบ่วงบ่วงหนูนำเห็นแต่ห้อยหนูครับ บ่ถึกครับบ่ถึก ถ้าถึกห้องกุกกักกุกกักแล้วลักกับบ่ติ้ง เมียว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  พูดพูดแมว เมียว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  ใส่นอบาดนี่เนาะ มาหา ใส่บ่วงหนูยามบ่วงหนูนำ เป็นหลังหลังสวนครับหกหกเนี่ยเดี๋ยวมือมือเสียวเครื่องตัดหญ้ามาตัดครับ พอหนูเขามาอยู่แล้วมันกลนครับขุดกัดกกกล้วยกกเผานะครับ ดักแล้วบ่ถือ นี่ครับหูใหม่เลยครับ อู้ยางแห้งผุดบ่ เดี๋ยวตรงมารอจังมือหนึ่งครับมาจีบเอา วันนี้มาเบิ่งสถานการณ์ไว้ก่อน ไผ่ก็คือกันครับพี่น้องอยู่หม่องเก่าๆบ่ได้ไปไส เติบโตใหญ่ไปเรื่อยคือกัน กิ่งต้นเพียบครับตอนนี้ มื้อนี้ไปเฮ็ดไว้อีกอยู่ สิบกว่าลำสิบเอ่อสามก่อ ก่อละสิบลำนะครับเฮ็ดแบบนี้ไว้นี่ คงสิได้ ผลผลิตหรือได้กิ่งต้นมาฝากพี่น้องในหลายเจ้านะครับ เมียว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  มันไม่ไปไหนนะครับมันอยู่ที่เดิมมันไม่ไปไสใหญ่กว่าเก่าอีกต่างหาก กิ่งตอนนี่ออกหากแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ กลางคืนกับเบิ่งกับเว้นกับเบิ่งเขาว่าคนมักเนาะ มาชม เอ่อมาโตลมหนาวครับว่าสิกางเต็นท์อยู่จังมือหนึ่งหาเต็นท์ก่อนบ่ทันมีเงินซื้อเต็นท์ <laughs> มึงอีโมงมึงตะเวนมึงโอ้มึงไอ้ดวงจันทร์อีเกิก กับผัดไผ่ลมผัดไผ่วีวือเลยครับ เป็นตาย่านได้ลมผัดไผ่แต่ผมคุ้นเคยครับเคยชิน บ่ก็เลยบ่ย่าน เมียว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  มาเบิ่งหนูก็บ่ถือครับผมบ่วงหนูบ่ถือพ่อโต เออลมมันแห้งบ่ เอามึงแถวนี้ก่อน บ่ถือครับใส่บ่วงไว้นำหมู่นี่นี่ บ่เติงบ่ตังเลย บ่หมานครับมื้อนี้บ่หมาน แมวแมวแมว บ่มีหมาเลยพี่น้องมีแต่แมวแล่นนำก้น ม่วงนี่ก็บ่ถือมื้อเช้าถือบ่น้อมื้อเช้า ฮะ ถือก็กลับบ้าน นี่ไผ ม่วงหวานก็อยู่หม้องเก่าบ่ไปไส ใหญ่ไปหนาคือกัน มะม่วงนี่สองปีครับนี่สองปีแล้วก็ยังคือเก่าอยู่ ออกยอดหลายปีนี่แต่ถ้าเดี๋ยวเอายอดไปเสียบกิ่งอื่นแล้วครับเสียบต้นอื่น กลางคืนกลางเว้นต้นไม้ก็ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้หลับได้นอนมันเจริญเติบโตไปซุมื้อ อุ๊ยอุ๊ยอิหยังล่ะ อิหยังอีปึ๊บปับปึ๊บปับหนูบ่ คือบ่ถือบ่วงวะ <coughs> ลมพัดตึงพัดตึงพัดตึง ต้นไม้ยังที่เก่าเหมือนเดิม ไม่ไปไหนมาไหนแต่ใหญ่โตไปหน้า นั่นกบกบกบ กบหลายอยู่ครับแต่ตัวบ่ใหญ่ มีปลาผมครับปลาเข็ง ปลาเข็ง หนองน้ำนี่ยังมีน้ำมีน้ำครับน้ำอยู่เกือบถึงเอวนะครับมีน้ำเดี๋ยวอีกจัก เดือนหน้าคือสิได้จับปลาขอนครับตรงนี้ เมียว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  ใส่น้อยเหมียวข่อย เดี๋ยวแลน้ำกลนครับไปเราไปก่อน ต้นไม้กลางคืนก็คืออยู่กลางคืนนะครับลมพัดปื้นปื้นปื้นอยู่ ว่าได้หนูครับมื้อนี้ วันนี้ยังพอโต มาเลาะพาพี่น้องเลาะซื่อๆนกก็เห็นอยู่ครับแต่บ่เห็นหยังมันครับปล่อยไว้ก่อน ต้นนี้เคยมีนกหลายหลาย บ่มีมื้อนี้ ผมมาซุมื้อเพิ่นว่ามันตื่น ไปย่างหน้าครับดังปวกปวก ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้วละนะ บักขามป้อมปีนี้บ่เป็นหน่วยเด้อพี่น้อง บ่เป็นหน่วยเลย งัวคอกงัวกับงัวบ่อยู่นะครับงัวไปไว้คอกฝั่งมันตก สวนอีกมันมีสองคอกนะครับ นี่ในบ้านเตรียมการเผาถ่านแล้ว เผาถ่านเพื่อเอา ถ่านไปเอ่อเอา ขี้เถ้าถ่านไปเฮ็ดแป้งผักนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่มาลงให้เพิ่นมื้ออื่น เพิ่นเตรียมการไว้ให้แล้วนะครับทำความสะอาด อาจสิเป็นหม่องจุดพักผ่อนปีใหม่นะครับปีใหม่ อาจสิเปิดคอนเสิร์ตอยู่นี่ก็บ่จักนะครับนั่งไฟแล้วก็ เอา มุ้งเอาเต็นท์มากางนะครับผ้าห่มมานอนมีเตียงก็มีนะครับ บรรยากาศเตรียมพร้อมใครจะมานะครับสวนวสันต์ดาวเทียมมาได้เลย บรรยากาศนี่แห้งครับพี่น้องเลย มีหม่องกางเต็นท์มีหม่องเบิ่งโล่งโจ้งเบิ่ง เอ่อเขาดาวได้สบายๆนะครับนี่ บรรยากาศ ลมพัดตึ้งตึ้ง <laughs> ครับผมขอบคุณพี่น้องมีสายสายเขียวนะครับ ที่ติดตามรับชม คลิปมืดๆเนี่ย <laughs> กับพี่หยางนะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ